สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะครับ อันนี้ก็มาดูในตัวตัวอำเภอนะครับ ในถนนล้นแคมก็สวยครับ อนุบาลวัดนางในอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ตอนนี้ย้อนสอนนิดนึง ก็ไม่ย้อนย้อนแสง เดี๋ยวอาจจะไม่ชัดเพราะประกอบกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ค่อนข้างจะเยอะในประเทศไทยนะช่วงนี้ <laughs> เยอะนะครับ อันนี้ก็ถึงแยกเราจะอันนี้อยู่อำเภอจังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญ เราจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับบริเวณข้างหน้ารีวิวให้ดูมันคืออะไรบ้างเอ่ยข้างหน้าก็ทางไปสุพรรณบุรีนะครับ เลี้ยวซ้ายเป็นอำเภอผักไห่ ผักไห่ก็น่าจะอยุธยาเนาะขวามืออำเภอโพธิ์ทองก็จังหวัด อ่างทองที่เราผ่านมาสักครู่นะครับ ซ้ายขวามือก็วัดเขียนข้างหน้าวัดวัดสนามชัยด้วยนะครับดูหน้าหน่อยครับนี่ก็มารีวิวขับรถ ไหว้พระถามที่ต่างๆวันนี้วันที่สิบ แปดกันกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็มา มาเที่ยวภาคกลางมาไหว้พระไหว้เจ้าครับ เราจะเดินทางไป จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับโชคดีมีตังใช้ครับเดินทางปลอดภัยครับ